สวัสดีครับมาเข้าครัวทำแกงป่าไก่ทานกันนะครับวันนี้เดี๋ยวอาต้อมจะแนะนำวิธีการทำนะครับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่อย่ากระพริบตาเลยนะครับเป็นเมนูที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับผมเรียกว่ามีสมุนไพรช่วยไล่หวัดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระชายนะแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ ส่วนของใบกะเพราด้วยนะครับช่วยไล่หวัดได้ดีเลยนะครับมาดู วัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีมะเขือเปราะถั่วฝักยาวแล้วก็มีส่วนของใบกะเพรานะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็กระชายนะครับกระชายซอยเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผักทุกอย่างล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีส่วนของข้าวโพดอ่อนนะครับพริกแดงพริกเหลืองนี่ครับพริกไทยอ่อนนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีพริกสำหรับ แกงป่านะครับหรือว่าพริกแกงป่าหรือว่าพริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ส่วนของสะโพกไก่นะครับเพื่อนๆสะโพกไก่ใช้1โลนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเครื่องปรุงก็จะมี ซอสแม็กกี้สีเหลืองและสีเขียวนะครับแล้วก็น้ำปลาทิพรสน้ำตาลทรายนะครับผมไม่มีอะไรมากครับแล้วก็น้ำปลาเนาะ สำหรับมะเขือนะครับผ่านะครับแล้วก็แช่ไว้ในน้ำที่ใส่เกลือไว้นะครับเพื่อนมะเขือเขาจะได้ไม่ดำนะครับส่วนของถั่วฝักยาวนะครับก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับนะครับข้าวโพดอ่อนนี่ครับ กระชายนะครับ และไก่ก็สับชิ้นใหญ่พอควรไม่ต้องเล็กมากนะครับทำทานเองนะครับ นี่ครับใบมะกรูดฉีกไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลงมือทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงสำเร็จนะครับบอกแม่ค้าว่าเอาไปทำแกงป่านะครับแม่ค้าก็จะผสมให้นะครับเรียกว่าไม่ต้องมาโขกเองนะครับสมัยนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาลงมือทำนะครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับเพื่อนๆ เมนูที่ทำง่ายและอร่อยนะครับ แล้วก็มีส่วนของ ขนมจีนสัก1กิโลนะครับหรือว่าทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับตั้งหม้อนะครับหรือกระทะก็ได้นะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับ นี่ครับผัดให้หอมเลยนะครับเพื่อนๆหอมฉุนมากครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนนะครับน้ำที่เราใส่ ถ้วยที่ใส่พริกแกงเมื่อสักครู่เนาะเอาน้ำลงไปคั่วๆนะครับผม เพราะว่ามันแห้งเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ไก่อย่าลืมนะครับล้างขยำด้วยเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำเนาะเขาจะได้สะอาดนะครับ นี่ครับค่อยๆผัดนะครับให้ไก่เขาสุกหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่เราจะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำลงไป พอประมาณสักนิดหน่อยแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันแห้งเกินไปนะครับ น่าอร่อยจังเลย ต่อไปก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ กับปริมาณครับน้ำไม่ต้องเยอะมากครับน้ำพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆ เอาไว้เติมใหม่ได้นะครับถ้ามันน้อยเกินไปนะครับ เราจะ ต้มไก่ในหม้อนี้ให้สุกก่อนนะครับถึงจะใส่ผักนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาก็ใส่กระชายลงไปนะครับ ใส่กระชายเยอะๆอร่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับแกงป่านะครับ ใส่กระชายใส่ใบกะเพราเยอะๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ ข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวนะครับผม เวลาซื้อผักก็เลือกซื้อร้านที่มันโอเคนะที่เราเป็นเจ้าประจำนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตามด้วยใส่มะเขือลงไปเลยนะครับ ก่อนที่จะมะเขือใส่ก็ล้างด้วยนะเมื่อกี้เราแช่เกลือไว้นะครับ ล้างด้วยนะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับ ชิมรสชาติของน้ำแกงด้วยนะครับผมว่ามีความเค็มไหมนะครับเราจะได้กะปริมาณการใส่เครื่องปรุงได้ถูกนะครับ หม้อหนึ่งนี่ก็ทานได้ทั้งวันเลยครับเพื่อนๆหรือว่า2วันเลยนะเผลอๆนะครับเพื่อนๆ ทำทีเยอะนะครับ <laughs> นี่ครับน่าทานนะครับ แล้วเราก็เติมส่วนของซอสแม็กกี้นะครับฝาสีเขียวฝาสีเหลืองนะครับแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำปลาไปหน่อยนะครับ แล้วชิมรสชาติได้ที่แล้วนะครับผักเริ่มใกล้จะสุกแล้วนะครับเราก็ใส่พริกแดงพริกเหลือง ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย ใบกะเพรานะครับเพื่อนๆนี่ครับใส่ใบกะเพราเยอะๆนะครับอร่อยนะครับ หอมมากๆครับเพื่อนๆครับผม นะครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะตักใส่จานแล้วนะครับ ได้ที่แล้วครับสุกแล้วตักใส่ชามแล้วนะครับ น่ากินนะครับผักก็มีความนิ่มกำลังดีนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับ และต้อมก็วันนี้ทานกับขนมจีนนะครับแล้วก็มีข้าวสวยเหลืออยู่ก็เอามาเวฟนะครับอุ่นนะครับทานกับ แกงป่าไก่นะครับอร่อยนะครับเพื่อนๆครับผม นะครับ เพื่อนๆจะใส่เนื้อสัตว์ประเภทไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นหมูนะครับหรือว่าทะเลอะไรก็ได้นะครับทำวิธีเดียวกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับ เวลาไลฟ์สดก็ตี 5ถึง6โมงเช้าแล้วช่วงเย็นก็5โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะครับอย่าลืมมาส่งกำลังใจกันนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ